สัญญาไหนคะ สัญญาสายใจ
เออ
ได้
<laughs> สัญญ
สัญญา
เอายังไงนะ
าช่อง
สัญญากับช่องลูก
เพราะหลายคนเริ่มสงสัยแล้วอะไรอย่าง
อัปเดตหน่อย
โอ้
เงี้ย
ยไม่ต้อง
มันอย่างไร
สงสัยยังไงคะยังอยู่อีกหลายปี
โอ้
<laughs> สัญญายังไม่หมดเลยค่ะ
เออ
รักช่องสามมากค่ะพี่ดิว
<laughs> เพราะเห็นหลายหลายคนบอกเอ้ยเริ่มอัปเดต ต้องเจอหน้าต้องถามไงว่า
อ่า
เออเหลือเยอะเหลือน้อยเหลือแค่ไหนอะไรอย่างงี้
ยังอยู่ค่ะนี่จะมีผลงานช่องแล้วเนี่ยเพิ่งปล่อย teaser ไป
นี่
ซีรีส์ sapphic ที่ทุกคนตามหาไง
<laughs> เออ
คือหลายคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่อยากไปเล่น
ใช่ใช่ค่ะ คือที่หนูเคยให้สัมภาษณ์กับพี่ๆก่อนหน้านี้ว่ามีติดต่อมาแบบเยอะแนว sapphic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจรับสักที
เออ
เพราะว่ารอพี่ดิวเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ใช่
โอ้ เราคุณดิวเคาะมานะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณพี่ดิวมากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสใช่
เออ
ได้เล่นกับ
กับ
แทน
เออ็
ก แทนเข้ามาเจอกันครั้งแรกก็คือเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าแทนยังไม่มีผลงานในวงการมาก่อนเลย
ผลงาน
นี่คือแบบเรื่องแรกของแทนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูแกะกล่องเขาเลย
เออ ไหนคำรักกู
<laughs> แกะ
แกะกล่องเลย
แกะกล่องแกะกล่อง
กล่องแกะ
แกะกล่องเลย
แกะกล่อง
แกะไหน
<laughs> ก็แกะกล่องให้เขาสำหรับด้านการแสดง
เออ
เรามี